ยุทธพลเจริญอนุกิจครับ มาจากหัวหินครับ ในเน็ตครับ อ๋อมามาอาทิตย์หนึ่ง อ๋อพอดีติดแก๊สแล้วก็เหมาะที่จะไปใช้งานจนช่วงน้ำมันแพงด้วยไง อ๋อร้านกาแฟครับแถวๆบางบัวทองแถวบางใหญ่ น้ำผึ้งมะนาวโซดาครับเป็นผึ้งเลี้ยงเองครับจากทางเหนืออ่าขวดละยี่สิบห้าบาทครับกินแล้วสดชื่น
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ